สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC พรานต้นครับผม สวัสดียามมื้อแลงครับผม หลังเลิกงาน ก็เป็นแลงของมื้อสุดท้ายของเดือนกรกฎาคม 68 แล้วครับผม มื้อนี้ 31 กรกฎาคม 68 ครับพี่น้อง เลิกงานค่ำหน่อยจักหน่อย เอาเจ้าด็อกเตอร์ออกมาครับผม นกฝึก ก็เลยแต้มหนึ่ง มาฝึก นี่ครับสภาพไม้ก็ได้ นี่ครับสภาพไม้ อยู่ในส่วนสังคมอยู่เด้อครับเด้อ นี่ครับสภาพไม้ เอาลุยเลยครับผมพี่น้อง ว่าจะใช้ขึ้นต้นนี่แหละ นี่ต้นนี้ เทิงๆ นี่ เป็นจังได ลุยครับผม ย่างมาตั้งกล้องมาทันอยู่ครับพี่น้อง โอ้ย นกป่าเข้าแล้วครับผม นั่นๆๆๆ นกป่าเข้าแล้ว อุ้ย นกป่าอยู่หน้าซานเลยครับตอนนี้พี่น้อง โอ้ เดี๋ยวมีตั้งกล้องนะครับเด้อ จักสิทันบ่ทันจังได๋ก็ค่อยว่ากัน ตั้งกล้องแล้วแล้วครับผม บัดนี้พี่น้อง จักอยู่ไสเด้อนกป่าบัดนี้ ออกแล้วก็บ่จัก โอ้ย เรียกขึ้นบ่กี่ความครับ นกป่าบินเข้ารวมเลยพี่น้อง เอ้า แล้วมันเสียงคู่ใส่กันอยู่ล่ะ มันจังใด เอา นั่นๆๆ นกป่าอยู่เทิง โอ้ย ยังอยู่ครับ ยังอยู่ นกป่ายังอยู่ นกป่าอยู่เทิง เพียขึ้นไปเด้อครับเด้อ ตอนนี้ เถียงกันอยู่ เถียงกันอยู่ นกป่าคู่ครับผม ป่าคู่ เอา คือขันโยน โอ้ นกป่าคู่หลาย คู่ยาวๆ เลยครับ ยังคู่อยู่ ยังคู่อยู่ นะ นกป่ามาง่อยอยู่หั่นครับ นิ่งได้ โอ้ย ออกแล้ว เอ้า เพิ่มลงหาเพนียดครับผมพี่น้อง เพิ่มลงหาเพนียดลงยานี่ บ่แน่ใจเด้อว่าเหยียบบ่เหยียบ เดี๋ยวๆๆ ยังหาเซียนหาหม่องเบิ่งดีๆ ก่อนครับผม บ่แน่ใจครับผม เพิ่มลงหาเพนียดแล้วลงยานี่ เสียงคู่อยู่ครับผม เสียงคู่อยู่พี่น้อง ยังคู่อัดกันอยู่ เห็นอยู่ครับนกปลายังอยู่เด้อครับพี่น้อง ปลาอยู่ไปปลายละ เกี่ยวไปเกี่ยวมาอยู่ไปปลายนะครับผม นั่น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 ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วอยู่ปลายเลยบาทนี่ เอา ยืนยากๆละ ยึกยักยึกยักอยู่ละ เอา อึ๊บมาแล้วครับผม โผล่มาแล้วบาทนี่พี่น้อง ยืดข้อซองอยู่โอ้ยออกซ้ำ เวลาลานเลย เจ้าด็อกเตอร์อาการบ่ดีปานใดเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ นกป่าเขาบ่เฮ็ดครับผมย่างถอยหลังอย่างเดียวเลยทีนี้ นกป่าออกขันโยนหาตอนนี้ ว่ามันเสียงเพิ่นละขันโยนอยู่นี่ อาการบ่สู้นกครับผมมื้อนี้แปลกจักบ่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอิหยัง มันเสียงเพิ่นขันโยนแล้วนี่สองกุกนี่ เขาแล้วเขาแล้วเขาแล้วน้องเขาแล้วเขาแล้วนกป่าเขาแล้ว เอาเขาแล้วเขาแล้ว เขาไปรอบพระเนียดแล้วครับผม นั่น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 เห็นแล้ว อยู่ตรงไม้อยู่ฝั่งซ้ายครับผมมันนี่ นกป่าคู่ เอาคู่ทั้งสองครับผม ส่งสัญญาณนกป่าตัวนี้นะครับผม ไม่จังได นกป่าหาวดีอยู่ครับผม ตัวนี้ ผมจะด็อกเตอร์ครับผมสิเป็นยังไง เจ้าด็อกเตอร์คู่อยู่ครับผม นั่น คู่อยู่คู่อยู่เห็นหัวติ่งนมๆอยู่ นกป่าสู่บลบาทนี่ นกป่านี่เป็นนกเสียงกลางครับผมพี่น้องเสียงกลาง ยังสู้กันอยู่เด้อครับพี่น้อง ยังบ่ได้สำเร็จโทษได้อยู่ โอ้เห็นนกปลาแล้วครับพี่น้อง นกปลาป้อนแต่หัวมานะครับเด้ออยู่ซื้อเนี่ยขึ้นไปนะครับผม ป้อนแต่หัวออกมาครับผมตอนนี้เห็นแต่หัว อึ๊บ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  อุ้ยอุ้ย เอา ออกมาแล้วครับออกมาแล้วพี่น้อง ออกมาแล้วเปิดเผยสมนาแล้ว เห็นนกเสียงกลางคืนเลยครับผมพี่น้องเสียงกลางคืนพุ่นละ เป็นนกคู่ข้อทั้งหัวต่ำๆครับพี่น้อง ใจผมครับเด้ เอานกปลาคู่แล้ว โอ้ เจ้า ด็อกเตอร์บ่เล่นครับผมมื้อนี้คันด็อกเตอร์เล่นผมว่าลงแล้วล่ะครับผมนกปลาส่งสิเอาการอยู่พี่น้อง ส่งสิลงตีอยู่ ถ้าด็อกเตอร์บ่เล่นครับผม นั่นๆๆเรียบร้อยเรียบร้อยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ยังอุ้ยอุ้ย เกือบพี่น้องเกือบลงคอลงยานี่ คือยัง ย่านนี่ยัง มีมดแดงบ่ เมื่อไหร่ คือยัง อุ้ยว่าเป็นลงค้อนลงยานี่ นั่นอุ้ยอยู่กับเป็นเทิงแล้วตัวนี้ฮะ เป็นเทิงพุ่น ซื้อเมียกับเป็นเทิงครับผมพี่น้อง นั่น ลงบ่ลง ปุ๊บขึ้นไปอยู่ปลายทะเลได้บาทนี่ ปลายดอแดเลยพี่น้อง เฮ้ย คันฟังบ่ผิดว่ามันเจ้าด็อกเตอร์เริ่มเถียงแล้วครับพี่น้อง เริ่มสิสู้มือจังได แต่นกป่าเนี่ยเห็นเรียกแน่นอนเลยครับผมเห็นชัดเจนเลย ยังล่ะ นกเอี้ยงบินไปไล่ครับผมนั่นลงแล้วก็ได้ปึ๊บลงมาแล้วองค์ยานี่ <laughs> นกเอี้ยงไปซ้อยครับผม ลงมาอยู่ต่ำลงมาหน่อยนึง เอาลงมาแล้วเฮ็ดจังไดบัดนี้ นกเอี้ยงบินไปไล่พอดี <laughs> คันใดก็ได้ย้อนนกเอี้ยงครับผมเอา ตีชิงยางแล้วพี่น้อง เอายึกยักยึกยักอยู่ดึงดังดึงดังอยู่บัดนี้ นั่นนั่นเอาเอาเอา เอา เพียงล่ะ บ่กล้าลงควันพะเนี่ยครับผมพี่น้อง มีหยังอยู่หั่นบ่ บ่กล้าลง เอาลงเอียงไปแล้วลงเอียงไปแล้วอย่าว่าเด้อขึ้นไปอยู่ค่อยอยู่หม้องเก่า อุ้ยว่ามันสิลงควันพะเนี่ยบางอย่างนี่ เอาก้มซองอยู่ครับพี่น้องก้มซองอยู่ ซองแล้วซองแล้ว ซองแล้ว ซองแล้ว แล้วเสียงเจ้าด็อกเตอร์แหละครับผมตอนนี้ พอนกปลา หัวติ่งรอบแป๊บรอบแป๊บอยู่บนหาสิเรียกครับผม ก้มซองก้มซองอยู่พี่น้อง เอา โดด โดด โดดแท้ๆลงแท้ๆ ลงแท้ๆ อึบอึบอึบเอาเอาเอานะ เออ ก็ยังขึ้น บ่ยอมลงควันพะเนี่ยครับผมพี่น้อง โอ้คือสิเก่งคักแท้ สุดยอดแท้อุ้ย นั่นๆๆขยับขึ้นไปแล้วโอ้ย ปวดแท้ ออกซ้ำ โอ้ย บอกแล้วครับพี่น้อง ก็คงสิต้องไปเอาลงแล้วครับผม <coughs> บ่คือดอกมื้อนี้ <coughs> เจ้าด็อกเตอร์บ่เล่นครับผมพี่น้องนกป่าสู้ดีอยู่ครับมื้อนี้คันเจ้าด็อกเตอร์เล่นน่าจะเรียบร้อยแล้วครับผมน่าจะลงแต่ว่าก็ลงหา 2-3 เทื่อแล้วครับผม แต่บ่เหยียบพี่น้องเบรกทัน บ่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอิหยังแล้วก็เจ้าด็อกเตอร์คือเล่นจังซี่ก็บ่จักครับผมแปลกๆครับมื้อนี้ เบิ่งจากอาการ ทรงสิบ่สู้ ก็บ่อยากหักโหมเพิ่นหลายครับผมเอาลงเลยดีกว่าพี่น้องค่อยสิเอานกต่อมาตามดีกว่าครับผมนกตัวนี้นกป่าตัวนี้น่าเก็บอยู่ครับผม มีคารมครับพี่น้อง เสียงกับพ่อเสียงฟังม่วนเลยแหละครับผมเสียงกลางๆครับผม มีคารมพร้อม เอาไว้เท่านี้ก่อนครับคลิปนี้เปียวลงแล้วก็สิกลับบ้านครับผมพี่น้องพาพี่พาน้องเอามาซ้อมนกซื่อครับผมเจ้าด็อกเตอร์มื้อนี้ผิดฟอร์มยังไงเลยครับพี่น้องผิดหวังน่าดูเลยมื้อนี้ <coughs> เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ